ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่25กันยายนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าในรอบเย็นของวันครับกลายเป็นขมิ้นสร้างความตึงเครียดสูงที่สุด รถถังมาประจําการแล้วในตอนนี้โดยมีรายงานอย่างเป็นทางการครับในบริดีกองดับปารีทสองนั้นคลุกคลุนอย่างต่อเน,นื่องซึ่งไทยเราก็จ่อสวนกับแนวรบเขาพระวิหารเหมือนกันพร้อมกับล่าสุดยังมีอัปเดตออกมาจากฝากฝั่งเขมรที่ตอนนี้สั่งอพยพหนีตายกลางดึกตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่หยุดอพยพกันเลยในจังหวัดอุดรมีชัยที่ตรงข้ามกับแนวเขตชายแดนภาคที่สองของไทยเราแต่ก็ยังมีอีกเรื่องพีิกหนึ่งครับคือมาลีโสเยตาออกมาแถลงการสําคัญ บอกว่าที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดกับเหตุการณ์สองวันก่อนหน้านี้หรือว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเป็นฝั่งไทยเราที่ยั่วยุขมินเองโอ้โหแต่และเรื่องราวเนี่ยไม่มียอมรับสําหรับลูกสมุนของฮุนเซนซึ่งเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามในชายแดนกองทัพที่สกันก่อนก็อย่างที่ผมอัปเดตไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่กัมพูชานั้นมีการยั่วยุตลอดทั้งคืนเลยมีทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดโดยล่าสุดนั้นทางกองทัพที่สก็ได้รายงานออกมาชัดเจนมากนะครับทุก ยิบย่อยทุกประเด็นสําคัญก็เปิดออกมาแล้วโดยสถานการณ์เมื่อคืนนี้ครับที่บอกว่ามีเสียงปืนมีเสียงระเบิดซึ่งก็เป็นฝ่ายกัมพูชาที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องโดยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะว่าฝ่ายกัมพูชาครับได้ประจําการอาวุธยิงสนับสนุนวิถีตรงเข้ามาในพื้นที่แนวชายแดน โดยมีการนํารถถังหนึ่งคันเข้าที่ตั้งบริเวณพื้นตรงข้ามช่องตาเท่าทางขึ้นเขาพระวิหารครับในตำบลเสาดงชัยอเาเภอกันทละลักษ์จังหวัดศรีสะเกดห่างจากเส้นปฏิบัติการไทยเนี่ยประมาณ300เมตรแล้วทางกองทัพบ,บกก็คาดการว่าเป็นการเตรียมปฏิบัติทางทหารต่อฝ่ายไทยอย่างแน่นอนพอนํารถถังมาจ่อประชิดแนวรบเขาพระวิหารแล้วครับยังไม่หมดเพียงแค่นั้นต่อมาในเวลา20่สนาฬิกาห้นาทีฝ่ายทหารไทยก็มีการปฏิบัติหน้าที่บริเวณช่องกลางตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ยินเส เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดทางทิศตะวันออกระยะประมาณ150เมตรติดกับแนวร้วรวดหนามของฝ่ายไทยแล้วก็ยังตรวจพบแสงไฟประมาณ5ดวงในระยะ100เมตรบริเวณแนวร้วรวดหนามซึ่งก็น่าจะเป็นไฟจาก เขมเห็นเองนะครับที่มาส่องดูลาดลาวพร้อมกับได้ยินเสียงปืนเล็กยิงเข้ามาบริเวณพื้นที่วางกําลังฝ่ายไทยเราอีกจํานวน3นัดแล้วก็คาดการว่าฐานกบ,บูชานั้นพยายามเข้ามาเกาะแนวรุดหนามฝ่ายไทยเราเพื่อที่จะต้องการตรวจสอบแนวการวางกําลังแล้วก็มีการยัวย่วยุอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกกับเวลาตีสองนาฬิกาห้นาที ฝ่ายไ,ไทยเราก็มีการลาดตระเวนในพื้นที่จุดตรวจสามแยกตะบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งจากทิศใต้ระยะประมาณ150เมตรครับติดกับแนวลวดหนามของฝ่ายไทยเราอีกซึ่งรอบนี้ก็คาดว่าเป็นการใช้ระเบิดเนี่ยคว้างเข้ามาแนวกําลังฝ่ายไทยเราเพื่อตรวจสอบแนวการวางกําลังและก็ยยุทหารไทยแล้วไม่จบเพียงแค่นี้นอกจากนี้ก็ยังตรวจพบโดนบินลุกล้ำเข้ามาแนวเขตแดนใกล้เคียงปราสาทตาเมือนทมจังหวัดสุรินทร์เองและก็ พื้นที่พลานหินแปดก้อนอาเภอกันทาลักษ์จังหวัดศรีสะเกดแต่ว่าที่พูดมาทั้งหมดนั้นฝ่ายใจเราก็ยังไม่มีการตอบโต้และไม่มีการสูญเสียหรือว่าบาดเจ็บแต่อย่างใดก็ยังคงยึดมั่นในหลักการครับอดทนอดกลั้นปฏิบัติด้วยความรอบคอบเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์นั้นบานปลายไปสู่ความรุนแรงเรื่องมาถึงขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าบานปลายไปแล้วนะครับเพราะรูปแบบของเขมรเ,เองก็เหมือนวางกันมาอย่างเป็นระบบและก็วางเป็นขั้นตอนเลย เพื่อสร้างภาพในวิธีนานชาติว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายริเริ่มปฏิบัติการทางทหารและฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทํานี่ก็เป็นอัปเดตเรื่องราวอย่างเป็นทางการจากกองทับพระที่2นะครับที่มีรายงานออกมาถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากตั้งแต่เจรจา,าหยุดยิงกันรอบนี้ ถือว่าตึงเครียดสูงที่สุดเลยนะครับเพราะมีการนํารถถังเข้ามาจ่อประชิดเข้าที่ตั้งพร้อมยิงเลยในแนวรบเขาเพราะวิหารซึ่งที่กล่าวมาเนี่ยมันอยู่คนละจุดกันทั้งหมดเลยนะครับจุดแรกเนี่ยอยู่ในจังหวัดศรีสะเกดตำบลเสาทงชัยจุดที่2อ,อยู่ในอำเภอพนุมดงร,ร,รักจังหวัดสุรินทร์ครับตำบลตาเมียงจุดที่3ก็อยู่ในเขตอำเภอพนุมดงร,ร,รักตอนนี้เชื่อว่าหลักๆเลยน่าจะเป็นภูมิมักเขือ ช่องอานมา้าปราสาทต,ตาควายปราสาทต,ตาเมืองทมที่ขม่นนั้นต้องการอยากจะได้คืนไปสุดท้ายเนี่ยมันเป็นอีเดนของเราครับเรายอมไม่ได้ก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับเพราะทางกัมพูชาเองประกาศให้ชาวบ้านในจังหวัดอุดรมีชยัยและก็จังหวัดพระวิหารนั้นเร่งอพยพกลางดึกตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังพากันอพยพหนีตายอยู่ซึ่งตามรายงานเนี่ยก็มีการระบุว่าทหารกัมพูชาให้เหตุผลกับชาวบ้านนะครับต้องเร่งอพยพเพราะเป็นเรื่องความมั่นคงและก็ด้านการทหารโดยชาวบ้าน ขมรในจังหวัดอุดรมีชัยจังหวัดพระวิหารนั้นก็เร่งอพยพกันอีกครั้งหนึ่งตามคําสั่งของฝ่ายด่านกบูชาคือมันมีภาพและก็คลิปออกมาชัดเจนมากแต่สิ่งที่เขมรวางแลนไว้เนี่ยมันเหมือนเดิมเป๊ะกับรอบแรกนะครับเพราะมันยังมีภาพออกมากับการรื้อลวดหนามของฝ่ายไทยเราอีกต่างหากซึ่งไม่รู้จริงเท็จอย่างไรแต่ว่าก็ต้องรอทางฝั่งกองทัพเนี่ย ออกมาต้แย้งนะครับเพราะมีคลิปออกมาชัดเจนเลยว่าทหากรกัมพูชาครับหรือรถหนามฝ่ายไทยเราซึ่งก็ไม่รู้อยู่ตรงจุดไหนหรือว่าขามรจะมาทำคอนเทนต์อีกหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องรอพิสูจน์ทราบกันเพราะเคยมีมาแล้วนะครับกับการที่ขมรมาหรือรวดหนามไทยเราซึ่งถ้าเกิดจะ ต้องมีการประทะก,กันอีกครอบหนึ่งจริงๆก็มีความเป็นไปได้หากมีปัจจัยต่างๆนะทำให้ไทยต้องรบอีกครั้งหนึ่งหากว่ามีทหารไทยของเราได้รับบาดเจ็บกองทัพของเราเนี่ยประกาศชัดเจนว่ามีความพร้อมมากๆทั้งเรื่องของยุทธปกรณ์และรอบนี้ก็เชื่อว่าจะหมดภัยคุกคามกันเลยทีเดียวแล้วก็มีแนวโน้มสูงที่จะผลักดันไปสู่สถานการณ์ความขัดแย้งรุนแรงอีกครั้งหนึ่งแต่ก็อย่างที่บอกครับเราเนี่ยเตรียมกําลังพร้อมไม่หมดแล้วเปิดมาเมื่อไรเนี่ยก็พร้อมปิดเกมทันทีน่าจะ ไม่เกิน3วันด้วยซ้ําแต่ก็ประมาทไม่ได้กองทัพโดนของขมรนมันมีนะครับมันมีเหมือนกันที่มากไปกว่ากองทัพดูจะตอบโต้แรงกว่ากองทัพก็คือฝีปากของขมินนั่นเองโดยเฉพาะพลโทมาเดียโซเจตาล่าสุดครับแถลงข่าวออกมาแล้วแต่บิดเบือนหมดทุกประการที่ผมรายงานไปก่อนหน้านี้กับฝั่งของขมินเองโดยก็ได้ออกมาโต้กองทัพภาคที่2ว่าขมรนนั้นไม่ได้มีการยั่วยุและก็ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดเพราะมีการกล่าวหาไทยเราด้วยนะครับว่าเสียงปืนที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ดังมาจากฝ่ายไทยไม่ใช่ฝั่งกัมพูชาโดยเจ๊นโทมารีโสเจตาครับก็ได้ออกมากล่าวอ้างว่ากัมพูชานั้นไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มต้นย่ยยุแต่อย่างใดและจากการยืนยันของดานกัมพูชาที่ประจําการอยู่ในแนวหน้านั้นก็มีรายงานเหตุการณ์ดังนี้เวลาตีสองห้นาทีครับของวันที่25กันยายนหรือว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดมาจากฝั่งไทยและก็เวลาตีห้าได้ยินเสียงปืนอีกหนึ่งนัดมาจากฝั่งไทยเวลา6กโมงได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดมาจากฝั่งไทยเวลา7จ็ดโมงก็ได้น หนึ่งนัดมาจากฝั่งไทยโอ้โหใครจะยิงตรงเวลาขนาดนั้นนะครับเราไม่ได้ยิงปลุกแน่นอนถ้าเกิดเรายิงแบบนี้ซึ่งแค่คาโกหกหรือว่าเขียนมาเนี่ยมันก็ไม่ตรงแบบโอ้โหชัดเจนมากนะครับเวลาเนี่ยไม่ตรงกันเอาไว้ง่ายที่ขมนินโต้แย้งมาก็เป็นเวลาที่ไม่ตรงกันเลยแล้วก็มีการสรุปทิ้งท้ายนะครับบอกว่าในโอกาสนี้กองทัพกัมพูชาขอย้ําถึงความมุ่งมั่นที่จะเคารพและดําเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่าง กัมพูชากับไทยอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับที่ประสานงานกัมพูชาในพื้นที่แนวหน้านเนี่ยซึ่งได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลและก็ชี้แจงสถานการณ์เป็นประจำเพื่อป้องกันความตึงเครียดที่ไม่ไจําเป็นนี่เป็นเรื่องราวที่แย่ที่สุดที่ผมรับรู้มากับการหน้าด้านหน้าทุของเขมรน,นะครับเรามีหลักฐานชัดเจนแจ่มแจ้งว่าเป็นยังไง แต่ขเขมรเล่นละครเก่งนะครับโกหกเก่งมากสมกับเป็นบรีดดี้สแกมเมอร์จริงๆคือโกหกแบบเนียนๆไม่ได้มีการตื่นตระหนกแต่อย่างใดซึ่งก็ต้องรอบเดตติดตามกันในบรีดกองหัา้าที่สองโดยเฉพาะ4จังหวัดภาคอีสานแต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e ต m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มี ดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวรายงานล่าสุดออกมาครับพื้นที่จังหวัดส,สุรินทร์นั้นเขเมรนลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเราอีกแล้วครับซึ่งจุดนี้ก็เรียกว่าผาตะวันลับโดยรายงานนี้ครับก็มีการลงสำรวจพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดส,สุรินทร์นะ มีการพบฝ่ายกัมบูชาครับปลูกต้นมะม่วงลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเราตั้งแต่บริเวณป่าชายแดนทางทิศตะวันตกหลังบ่อนคาสิโนในเขตชายแดนช่องจองโดยมีการรุกเข้ามาในเขตไทยกว่า100เมตรครับแล้วตลอดแนวเลยเป็นช่วงๆไปจนถึงช่องลังเงียใกล้กับผาตะวันลับและก็ช่องโปรดต่างตรงข้ามกับหมู่บ้านสกนาะกลอำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินชาวบ้านในพื้นที่ครับก็บอกว่ากัมบูชานั้นลุกล้ำเข้ามาหลายร้อยเมตรมากรวมตลอดในชายแดนเนี่ยเป็นระยะทางกว่า7กิโลเมตรและนอกจากนี้ก็ยังพบหมู่บ้านปิศาณโพในจุดดั กล่าวด้วยโดยจากการดีขึ้นไปสังเกตการครับบริเวณจุดชมวิวผาตะวันลับเนี่ยเพราะว่าปกติจุดนี้จะสามารถมองเห็นพื้นที่ที่เป็นฝั่งกัมพูชาอาศัยอยู่ได้ชัดเจนเลยแต่ว่าตอนนี้มีต้นไม้หรือว่าต้นมะม่วงในการทําการเกษตรซึ่งมีการบดบางที่อยู่อาศัยของชาวกัมพูชาไปหมดแล้วโดยชาวบ้านในพื้นที่ครับก็มีการรู้สึกกังวลว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะถูกกัมพูชาย,ยึดไปหมดโดยเฉพาะช่องระยีก,กับช่องคลาขมุมเริ่มมีการลุกล้ำพื้นที่ชายแดนไทยแล้วแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีชาวบ้านกัมพูชาอยู่ อยู่แบบนี้มากันมากกว่า20ปีจนต้นมะม่วงเนี่ยโตหมดแล้วเก็บผลผลิตได้หมดแล้วก็ถือว่านานมากนะครับแล้วไม่เพียงแค่นี้นะอดีตทหารพานครับที่ผันตัวมารับตําแหน่งผู้ใหญ่บ้านตาบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินเนี่ยเมื่อปี2 5 3 8มีการออกลัตระเวนกับเพื่อนทหาร12คนแล้วเหยียบกับระเบิดที่กัมพูชาแอบฝังเอาไว้เนี่ยซึ่งบาดเจ็บสาหัสด,ด้วยและตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูพิกัดบุญเหมนที่ก็ปรากฏว่าเขมรลุกล้มามามากกว่า500เมตรและก็มีการปลูกมะม่วง เต็มป่าเต็มพื้นที่เลยซึ่งรายงานก็ยังบอกอีกนะครับว่ามาตั้งแต่ปี54ลุกล้ำมามากกว่า14ปีแล้วผู้ว่าจังหวัดสุรินเนี่ยเคยไปเจราจาแล้วนะครับแต่ฝั่งกัมบุชาก็อ้างว่าจะเก็บผลผลิตก่อนแล้วก็จะมีการย้ายออกซึ่งคาพูดเนี่ยเราเชื่อไม่ได้พูดอะไรมาเราห้ามเชื่อเด็ดขาดก็ยังลุกล้ำเหมือนเดิมยังเข้ามาทํากินเหมือนเดิมตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็บอกว่าอยากจะให้ผักดันชาวกัมบุชาที่ลุกล้ำแผ่นดินนี้เนี่ยออกไปให้หมดแล้วยืดขึ้นมาให เชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งถือว่าเป็นมือที่ค่อนข้างราบนะครับไม่เหมือนกับโซนเขาพริหารโซนภูมะเขือเนี่ยอันนั้นเป็นเนินเขาเราก็จะสังเกตได้ง่ายหน่อยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเนินเขาอยู่แต่ว่าไม่ใช่เนินเขาสูงมันเป็นพื้นที่ราบซะส่วนใหญ่ทําการเกษตรได้อยู่อาศัยได้แล้วมีแม่น้ําที่กว้างขวางตามแผนที่เลยครับอุดมสมบูรณ์มากๆแต่ขมินกลับกลายเป็นว่ามารุกล้ำไม่พอนะยังมาเอาเปรียบเกษตร,รกรไทยเราอีกน้ําก็ฟรีที่ดินก็ฟรี มาโกเอลแบบนี้เนี่ยไม่ได้เลยก็ถ้าจัดก,การรอบนี้สําเร็จเนี่ยเราต้องผลักดันขมรออกไปจากแนวสันปันน้าให้ได้มากให้ได้ไกลที่สุดนะครับเราไม่ต้องการจะยึดแผ่นดินของขมรแต่ว่าเราต้องผลักดันและทําลายสิ้นซากไปเลยกับอาวุธยุทโธป,ปกรณ์ที่มีระยะยิงเนี่ย40 50กิโลเมตรหรือว่า100กิโลเมตรต้องหาพิกัดชี้ทําลายให้ได้ช่วงนี้ก็ต้องติดตามอัปเดตสานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับโดยจะบอกพี่น้องในพื้นที่ได้ข่าวว่าเริ่มมีการอพยพกันแล้วกับฝั่งไทยเราแต่ว่าฝั่่่่งงงขขออออเมมมรยกกันนัันนนนนาาตต้้้้แแ2ววหีลืื นี่เนี่ยหนักที่สุดนะครับออกไปกลางดึกเลยหลายครอบครัวก็หนีตายกันจ้าละวันซึ่งก็ต้องรอเดทติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับรอสถานการณ์สุกงอมผมเชื่อว่ากองทัพจะเปิดปฏิบัติการตอบโต้อย่างรุนแรงแน่นอนรอติดตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเดตในคคลลิิปปหหนน้า้าาสํรับี ไปแล้วครับบ๊ายบาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ NF Streaming ความบันเทิงครบวงจร